นี่เป็นการกลับมาทำคลิปในรอบหลายปีเลย เพราะว่า ทุกๆวันก็ต้องทำดอกไม้ใส่บาตรอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้อัดเลยด้วยความที่ขี้เกียจบอกเลยจริงๆ แต่ว่ารู้สึกว่าโอ๊ยเสียดาย ก็เลยกลับมาทำอีกดีกว่า ก็เลยเริ่มต้นด้วยวันพุธ วันพุธคือพรุ่งนี้นะ แต่พรุ่งนี้จะเป็นคอนเซปต์เพราะปกติอะคอนเซปต์การใส่บาตรอะก็คือจะใส่บาตรตามสี ทั้งอาหารแล้วก็ดอกไม้ แต่ดอกไม้สีเขียวหรืออะไรสีเขียวมันหาไม่ได้ ก็เลยจะต้องหาดอกไม้ในบ้าน และสิ่งที่เจอก็คือ ใบเตย เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนกันต่อไปเนาะ โอเค นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบที่เราลองทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มันก็จะมีหลายไซส์นะ จะไซส์เดียวกันก็ได้ หลายไซส์ก็ได้ก็แล้วแต่ แต่พอดีว่าใบเตยของเขาว่ามันมีหลายไซส์ไง เดี๋ยวเขาจะไล่ลำดับไปดอกเล็กไปดอกใหญ่อะไรก็ว่าไป อันเนี้ยเราก็จะทำไปเรื่อยๆ แบบนี้ แต่อันนี้เพิ่งเริ่มทำได้4ดอก เอาให้ดูก่อนเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนออกมาอยู่นอกบ้านละ เริ่มทำกันใหม่ ไม่รู้สว่างขึ้นหรือเปล่าเนี่ย คือมันจ้ามากไง เลยไม่เห็นว่าในกล้องชัดไหมปึ๊บ นี่จ้า หมุนหมุน หมุนให้ตรงนี้เขาเหมือนเกสรก่อนนะอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกเลยอ้อ เคล็ดลับตอนทำนะ อย่าให้ใบเตยเขาแข็งมากนะ เอ้ย no I mean สดมากเกินไปอ่ะ คือตัดมาปุ๊บทำเลยอ่ะ แตกนะจ๊ะ ขอบอก แล้วก็จะบอกว่าฉันทำไม่ได้สักที ทำไม่ได้สักที แตกหมดเลย มันคงได้หรอกจ้ะ สดเกินไป เธอก็ต้องปล่อยให้เขา เหี่ยวบ้างอะไรบ้าง ให้เขาคายน้ำบ้างนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไร เพราะตัวเองเคยทำแล้ว ทำทุกอย่างแล้ว ทั้งสดมาก เหี่ยวมาก เหี่ยวมาก ผอมเชีย สดมากไปก็แตกเชีย นี่ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นใบเตยที่เขาสดๆนะ สีสดๆอ่ะ มันจะสวยมากเลย อันนี้อ่ะ เราก็ถือว่าไฮไลท์แล้วกันเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ พอยังเนี่ย อ่ะ อีกสักดอกแล้วกันอ่ะ อ๋อ แล้วเอาก้านแข็งไว้ที่ก้าน เอาด้านล่างนะ ไม่ใช่หยิบอันไหน ด้านไหนมาก็ทูซีทำไป ไม่ใช่นะ ด้านล่างแข็ง อ่ะ หมุน บางทีถ้าทำไปบ่นไป ทำไปบ่นไป พูดมากไปก็ต้องขออภัยทีนะ ถ้ารำคาญก็ปิดเสียงไปเลยนะเธอ อ่ะ หรือว่าอยากฟังเป็นเพื่อนกันไปก็ฟังไป ฉันก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยอะ เห็นชัดไหมเนี่ย ก็บอกแล้วถ้าดูคลิปนี้ไม่ชัดนะ ดูคลิปของคนอื่นก็ได้เด้อ ที่เขาทำสวยๆอะแบบเราชอบดอกกุหลาบของคนนี้ทำจังเลย เออ สวยนะ เอ้ยวันนี้ดอกกุหลาบอะไรเนี่ย ไม่สวยไม่อยากทำเลย เอาของคนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องไปเม้นเขานะว่า ไม่สวยเขาอุตส่าห์ทำให้ดูแล้วก็ อ่ะฉันว่าฉันจะพอแล้วนี่ว่า โอเคทำประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวถ้าขั้นตอนต่อไปเนาะ ทำอะไร ค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวทำให้พอก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกัน เอ๊ Little Roses เราก็เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบเราก็เสร็จแล้วปะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนต่อไปจ้า มา มันก็คือการ อันนี้มะกรูด ไม้แหลม เสียบเลยจ้ะ ปึ๊บ อย่าให้ทะลุเด้อ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดเรียง เราก็เลือกดอกที่เขาสวยๆหน่อยอยู่บนยอดนะ ดอกไหนดี ปิ้ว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 อ่ะ ดอกนี้แล้วกัน เนี่ย ปึ๊บ มันก็จะเรียงไปแบบนี้ อุ้ย มองไม่เห็น นี่ นะจ๊ะ เรียงแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเรียงไปทั้งลูกเลย แต่ก่อนที่เราจะเรียงอ่ะ เดี๋ยวจะขอตัดหางแบบนี้ก่อน แต่ละหาง เพราะเขาจะยาวเกินไป โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาตัดหางกัน ตัดแค่นี้เอง นี่ ปึ๊บ ปลายแม็กเลย สุดปลายแม็กเลยแบบนี้ อย่างนี้นะ เนี่ย สุดปลายแม็ก เอา ปึ๊บ สุดปลายแม็ก อ่ะ แล้วเราก็จะตัดแบบนี้ไปให้หมดเลย โอเค นี่ วาร์ปมาก็ใกล้เสร็จพอดี นี่ ปึ๊บ โอเค all done มา เราก็ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน เสียบไม่ตรงจ้า เอาใหม่ เสียบใหม่ แต่เสียบบ่อยๆไม่ดีเด้อ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่แน่นไง ปึ๊บ อ่ะ โอเค มา เลือกใหม่ ไม่รู้ดอกไหนเป็นดอกไหน มองไปถูกชะตาดอกนี้ อ่ะ เป็นดอกนี้เป็น อยู่บนหัวเลยละกัน นี่ เอา เดี๋ยว ดึงขึ้นมาหน่อย ปึ๊บ โอเคไหม อ่ะ ใช่ แล้วเราก็ เสียบตรงกลางเลย เสียบปึ๊บ ให้เขาอยู่ตรงกลาง นี่ โอเค แล้วเสร็จแล้วเราก็ เลือก ง่ายนิดเดียวเอง ต่อไป ชั้นต่อไป ไปเลย สับวาง แชร์แด และนี่ก็คือ ช่อที่เราได้แล้ว ลูกมะกรูดกับ ใบเตยนะจ๊ะ เราใช้ดอกกุหลาบจิ๋วไปทั้งหมด 25 ดอก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะเอาดอกอะไรมาแซมอีกบ้าง เพราะนี่เป็นการคิดสดจ้ะ ไม่ได้มีการแผนล่วงหน้าเลยว่าจะทำอะไร มันจะเป็นแบบนี้ในทุกๆวันนี่แหละ ว่าฉันจะเลือกดอกอะไรมาใส่บาตรดีนะ ก็คิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นแหละ แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินขอไปเดินหาดอกไม้ในบ้านก่อนนะ ดูซิว่าจะได้อะไรมา เราก็ได้ดอกที่จะมาช่วยเสริมแล้วจ้ะ เราก็ไปเก็บดอกพุดในบ้านเรามา แล้วก็มาเทียบเทียบวางดูแล้ว เราก็กะจะมาวางแบบนี้ เห็นบ่ โอเค รอบรอบดอกเขาแบบนี้วางไว้รอบๆ แต่ก่อนที่เราจะวางอ่ะ เดี๋ยวเราจะพันก้าน ตรงนี้ก่อน เพราะว่า เราไม่อยากให้เห็นไง จะไม่พันก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเวลาเขา สุ่มๆกันอยู่อ่ะ อาจจะไม่เห็นก็ได้ แต่ไม่เอาอ่ะ เราพันดีกว่า นิดหน่อย โอเค แค่นี้แหละ แล้วเราก็ จัดวางเลยจ้า แล้วแต่นะ ใครจะทำยังไงก็ได้นะ ก็บอกแล้วอันเนี้ยด้นสดคิดสด เพราะมันต้องทำทุกวันไง มันก็จะไม่ได้ไปวางแผนทุกวันว่าวันนี้จะใส่อะไร วันนี้จะใส่ดอกอะไร ฉันจะจัดอะไรก็คิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นเลย บางทีก็ทำตอนเช้า ดอกง่ายๆ ตัดใส่บาตรจัดช่อง่ายๆใส่บาตรเลยจ้า จบ แต่ถ้ามันไม่มีก็ เนี่ย ดอกพุดเพียวๆใส่บาตรก็เคยแล้วไง เราก็เป็นคนไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆไง <laughs> รู้ป่ะ ทำไปทำมารู้สึกเหมือนอะไรรู้ป่ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนขนางเงาะน้อยอ่ะ ขนางหัวขนางอ่ะ หัวขนางเงาะน้อยกับนางรจนาน่ะ ตลกอ่ะ ทำไมคิดไปได้วะเนี่ย มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆอะเนี่ย <laughs> หัวขนางเงาะน้อย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะขอใช้เวลาจัดหน่อยนะ เพราะขนางเงาะน้อยของฉัน เพราะตอนนี้มันดิ้นไปดิ้นมาทำไปคำไปคำมาเดี๋ยวไม่เสร็จสักที เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนจบกันแล้วกันเนาะ เสร็จแล้ว เราพันยางไว้แล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็มาพันก้าน เก็บงาน เก็บ อุ๊ย ขาดเลย ไม่เป็นไร พันต่อได้ เพราะว่า floral tape นี้ก็นานมากเลย นานจนจำความไม่ได้ละ ปึ๊บ โอเค เขายาวไปก็ ตัดทิ้งจ้า ตัดทิ้งไป โอเค เราก็ได้เสร็จแล้ว ดอกไม้ที่จะใส่บาตรพรุ่งนี้ ถาแดว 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 เอ๊ะ แต่รู้สึกว่ามันล้นๆไปนิดนึงนะ เดี๋ยวขอคิดหน่อย อีกหน่อยแล้วกัน ว่าจะจบเท่านี้ดีหรือว่าจะ ดีเลยต่อเนี่ย ถ้าคิดแบบเนี้ย ไม่จบแน่ เดี๋ยวรอสักครู่ แล้วก็ไม่จบจริงๆจ้ะ รู้สึกว่ามันด้วนๆไง ก็เลยไปเก็บดอกพุดมาเพิ่ม และก็เดี๋ยวจะมาเสียบก้าน อันนี้คือทาวาสลีนนะ เพื่อเวลาเสียบอ่ะ มันจะได้เสียบง่ายๆ นี่เราก็ใส่ลวดไปแล้ว นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เสียบ ตัดลวดปุ๊บ เสียบปั๊บ นี่เลยจ้า อ่ะ แล้วเราก็ใส่ไปเลย อึ๊บ จะให้เขาตรงๆ โอ้ย มันวาสลีน จะให้เขาตรงๆเลย หรือว่าเขาเฉียงๆก็ได้นะ แต่โดยส่วนตัวเป็นคนชอบใส่เฉียง เสียบไปแล้วหนึ่งดอก นี่ฝนก็จะมานะจ๊ะเนี่ย อ่ะ สองดอก เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะแบบมีอะไรอะไรขึ้นมาอีกนี่ค่ะแน่ ก็เสร็จแล้วดอกไม้ที่เราจะใส่บาตรพรุ่งนี้ท่าดาว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะจ๊ะ